พบกับป้าปออีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าปอจะมาแจ้งในเรื่องของการหักเงินฌกสอสมประจำเดือนกันยายนนะคะ อันนี้เป็นแจ้งข่าวการหักเงินฌกสอสมของเดือนกันยายน สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย หรือว่าสมาคมฌกสอสมนะคะ ซึ่งดำเนินการเรื่องการเก็บเงินค่าฌาปนกิจสงเคราะห์ของพวกอสมเราอยู่นะคะ มีหนังสือแจ้งจากสมาคมฌกสอสมนะคะ เรื่องแจ้งการหักเงินค่าสงเคราะห์ศพในเดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จดหมายนี้ก็เรียนถึงสมาชิกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย หรือว่าฌกสอสมนะคะ ข้อความก็ว่าด้วยสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยได้รับข้อมูลจากกองสนับสนุนสุขภาพภาคประชาชน กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข แจ้งเรื่องกำหนดการจ่ายเงินค่าป่วยการอสมประจำเดือนสิงหาคมและกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยจะโอนเงินเข้าบัญชีของอสม เป็นสามรายการดังนี้นะคะ ครั้งที่หนึ่งก็คือเงินค่าป่วยการเดือนสิงหาคม จะเข้าวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งก็ผ่านมาแล้วนะคะ จำนวน หนึ่งพัน บาท แล้วเงินงวดที่สองนี่ก็จะเป็นเงินค่าป่วยการเดือนกันยายน ซึ่งปกติจะรับในเดือนตุลาคมนะคะ แต่เดือนนี้พิเศษให้มารับในเดือนกันยายนนะคะ ยังไม่สิ้นเดือนเลยทางกรมบัญชีกลางก็จะจ่ายให้ท่านแล้วนะคะ เงินค่าป่วยการเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเข้าบัญชีในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หนึ่งพัน บาท ดังนั้นก็เลยจะไม่มีเงินค่าป่วยการเข้าบัญชีอสมในเดือนตุลาคมนะคะ อสมต้องจัดสรรให้ดีนะคะ เดือนตุลาไม่มีเงิน หนึ่งพัน บาทเข้านะ เพราะว่าเงินของเดือนกันยามาจ่ายรอบปลายเดือนกันยาแล้วนะคะ แล้วก็เรื่องที่สามนะคะ เงินค่าเสี่ยงภัยการปฏิบัติงานป้องกันและควบคุมโรคโควิด สิบเก้า จะเข้าบัญชีอสมเหมือนกันนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สามพันห้าร้อย บาท ดังนั้น อสมจะได้รับเงิน สี่พันห้าร้อย บาทในเดือนกันยายนนี้นะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้เงินจะเข้า สี่พันห้าร้อย บาท ก็แบ่งเป็นเงินค่าป่วยการปกติที่เราได้เดือนละ หนึ่งพัน แทนที่จะจ่ายตุลาก็ยกมาจ่ายเดือนกันยานะคะ แล้วก็เงินค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิดอีก สามพันห้าร้อย รวมแล้วอสมจะมีเงินเข้าบัญชี สี่พันห้าร้อย บาทในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ แต่จริงๆแล้วท่านอาจจะได้ไม่ครบตามจำนวนที่บอกก็ได้ เพราะว่าท่านจะต้องถูกหักโดยสมาคมฌกสอสมนะคะ เนื่องจากว่าเดือนตุลาท่านไม่มีเงินค่าป่วยการเข้า ทางเจ้าหน้าที่ก็จะหักท่านตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปนะคะ ก็คือหักเงิน ของเดือนกันยายนที่มีเพื่อนสมาชิกเสียชีวิตไปหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทแล้วก็หักสองร้อยบาทสำหรับเดือนตุลาคมซึ่งจะไม่มีเงินเข้านะคะเพราะฉะนั้นทุกท่านจะต้องถูกหักสามร้อยแปดสิบห้าบาทนะคะเฉพาะคนที่เป็น สมาชิกฌกสอสมนะคะแล้วก็ท่านที่ค้างเงินมาตั้งหลายรอบแล้วค่ะตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์มาจนถึงเดือนสิงหาคมนี้ รวมแล้วก็เป็นเจ็ดเดือนแล้วนะคะถ้าหากว่าท่านไหนค้างทั้งเจ็ดเดือนเขาก็จะหักแล้วนะคะเนื่องจากว่ามีเงินเข้าเยอะแล้วจะหักเดือนละเท่าไหร่เดี๋ยวก็ไปเช็คอีกทีนะคะว่า แต่ละเดือนมีสมาชิกเสียชีวิตเท่าไหร่นะคะ ก็ไปเช็คย้อนหลังกันนะคะแต่ไม่ถึงสองร้อยบาทสักเดือนนะคะสำหรับทุกท่านที่ยังค้างชำระอยู่สมาคมก็จะหักในรอบเดือนนี้นะคะถ้าหากว่า สงสัยสิ่งใดก็ไปตรวจสอบที่ธนาคารได้นะคะหรือว่าต้องการข้อมูลพิเศษก็แจ้งสอบถามผ่านเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานอสมได้เลยนะคะแจ้งที่รพสตก่อนนะคะแล้วให้รพสตเป็นคนทวงถามให้นะคะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็มาส่งข่าวเท่านี้ก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ